สวัสดีค่ะ วันนี้อันจะมาแนะนำวิธีการจีบสาวพยาบาลค่ะแน่สำหรับหนุ่มๆนะคะ ที่เล็งไว้แล้วว่าอยากจะมีแฟนเป็นพยาบาลนะคะ วันนี้อันจะมาบอกเคล็ดลับค่ะ ค่ะ พยาบาลเป็นวิชาชีพไม่ใช่แค่อาชีพนะคะ เพราะงานของเรารับผิดชอบต่อชีวิตคนไข้ งานก็จะเหนื่อยหนักและเครียดมากๆนะคะ คุณสมบัติแรกนะคะ ที่หนุ่มๆต้องมีเลยเนี่ยก็คือความเข้าใจค่ะ เข้าใจในเนื้องาน เข้าใจในการขึ้นเวรลงเวรของเขาที่อาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ สองก็คือต้องเป็นคนที่ take care ดูแลค่ะ เพราะพยาบาลดูแล take care คนไข้มันเหนื่อยหนักแล้วนะคะ เวลามีแฟนนะคะ ก็อยากได้แฟนที่ take care เขามากๆค่ะ สามนะคะก็คือเป็นผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ค่ะ ไม่ใช่แค่พยาบาลนะ ผู้หญิงทุกคนก็อยากมีแฟนที่ไม่เจ้าชู้ค่ะ แต่พยาบาลนะคะจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ถ้าคุณผู้ชายมีคุณสมบัติต่อคลิปสองนะคะ คุณสมบัติที่จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ก็คือพาเราไปเที่ยวได้นั่นเองค่ะ เพราะพยาบาลนะคะทำงานอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม ทำงานกับชีวิตคนไข้เครียดมากพออยู่แล้วค่ะ การมีแฟนพาไปเที่ยวได้นะคะ ก็เหมือนเป็นการผ่อนคลาย การชาร์จแบตให้ชีวิตค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ ถ้าคุณแฟนถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปเป็นก็จะสุดยอดมากๆนะคะ เพราะผู้หญิงเรานะคะ ก็จะเอารูปไปอวดเพื่อนที่ทำงาน อัพลงโซเชียล เป็นเน็ตไอดอลไปอีกนะคะ <laughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ หนุ่มๆไม่ต้องมีคุณสมบัติครบทุกข้ออย่างที่กล่าวมาก็ได้นะคะ ขอแค่มีความรัก ความเข้าใจในพยาบาลในวิชาชีพของเรานะคะ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเป็นแฟนการคบกันนั่นเองค่ะ ใครอยากฟังเรื่องราวสนุกๆ ฝากกดติดตามอันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ